เรื่องราวลี้ลับของพญานาค เปิดตำนานพญานาค ผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำ พญานาค สัตว์ในตำนานที่ถักทออยู่ในผืนผ้าแห่งความเชื่อ และวัฒนธรรมไทยมายาวนานหลายศตวรรษ การกล่าวถึงพญานาคมักนำพาความรู้สึกเร้นลับ ศักดิ์สิทธิ์ และเปี่ยมด้วยพลังอำนาจ พวกเขาไม่เพียงเป็นเพียงสัตว์ในเทพนิยาย แต่ยังเป็นผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำ ผู้ปกป้องพุทธศาสนา และเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ และความมั่งคั่ง ความผูกพันระหว่างพญานาคกับวิถีชีวิตริมน้ำของผู้คน โดยเฉพาะในภาคอีสานของไทย นั้นลึกซึ้งอย่างยิ่ง เห็นได้จากประเพณี พิธีกรรม และงานศิลปะที่ปรากฏอยู่ทั่วไป ความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับอดีต แต่มีการปรับตัวและตีความใหม่ให้เข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป แม้จะเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ซึ่งปรากฏในวรรณคดีอย่างไตรภูมิพระร่วง แต่พญานาคยังคงเป็นที่เคารพศรัทธาอย่างไม่เสื่อมคลายจวบจนปัจจุบัน การดำรงอยู่ของความเชื่อนี้แสดงให้เห็นว่าแนวคิดทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณ สามารถปรับเปลี่ยนบทบาทและหน้าที่เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของสังคมร่วมสมัยได้ ความนิยมในการบูชาพญานาคในปัจจุบันไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการสืบทอดประเพณีเท่านั้น แต่ยังขยายไปสู่การเป็นแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ โดยมีการสร้างวัตถุทางวัฒนธรรม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และกิจกรรมการท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับพญานาค ซึ่งสร้างรายได้ให้กับชุมชนท้องถิ่นอย่างมหาศาล นี่แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวของความเชื่อโบราณ ที่ยังคงความสำคัญ และสามารถสร้างคุณค่าใหม่ๆ ให้กับสังคมได้ในหลายๆ มิติ พญานาคคือใคร ลักษณะและพลังอำนาจเหนือธรรมชาติ พญานาคโดยทั่วไปมีลักษณะคล้ายงูขนาดใหญ่ มีเกล็ดสวยงาม และมักมีหงอนบนศีรษะ พญานาคที่มีบารมีสูงสามารถแผ่เศียรได้หลายเศียรตั้งแต่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด หรือเก้าเศียร โดยมีพญาอนันตนาคราชเท่านั้นที่สามารถแผ่เศียรได้ถึง หนึ่งพัน เศียร ดวงตาของพญานาคบางตำนานกล่าวว่ามีสีแดงและเกล็ดมีสีแตกต่างกันไปตามตระกูล พญานาคไม่ได้เป็นเพียงสัตว์เลื้อยคลานธรรมดา แต่เป็นสัตว์กึ่งเทพที่มีฤทธิเดชและพลังอำนาจเหนือธรรมชาติอย่างมหาศาล พวกเขาสามารถควบคุมน้ำและฝนได้ ซึ่งเป็นบทบาทสำคัญในการรักษาความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติและการเกษตร หากพญานาคไม่พอใจหรือโกรธเคือง ก็เชื่อว่าอาจทำให้เกิดภัยธรรมชาติ เช่น น้ำท่วมหรือความแห้งแล้งได้ นอกจากนี้พญานาคยังมีความสามารถในการจำแลงกายเป็นมนุษย์หรือสัตว์อื่นๆได้ตามปรารถนา ในตำนานมีการแบ่งพญานาคออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่ ตามสีของกายหรือเกล็ด ซึ่งสะท้อนถึงลำดับชั้นและลักษณะเฉพาะตัวของพญานาคแต่ละประเภท ตระกูลวิรูปักษ์มีผิวกายสีทอง เป็นนาคชั้นสูง เกิดแบบโอปาติกะ เกิดขึ้นเองแล้วโตเลย มีอิทธิฤทธิ์และบุญบารมีมาก มักเป็นชนชั้นปกครอง ตระกูลเอราปทะ มีผิวกายสีเขียว ถือเป็นพญานาคชั้นสูง มักถือกำเนิดแบบโอปาติกะ หรือจากไข่ อัณฑชะ มีขนาดใหญ่และพบได้บ่อยที่สุดในโลกมนุษย์ มักมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับมนุษย์ ตระกูลฉัพพยาปุตตะ มีผิวกายสีรุ้ง เป็นพญานาคที่มีความงดงามมาก แต่พบได้ยากเนื่องจากอาศัยอยู่ในนครบาดาลหรือป่าลึก ตระกูลกันหาโคตมะ มีผิวกายสีดำนิลการ มักมีร่างกายกำยำบึกบึน และมีหน้าที่เฝ้าสมบัติของเมืองบาดาล ความสัมพันธ์ระหว่างพญานาคกับมนุษย์ไม่ได้เป็นเพียงการสักการะบูชาฝ่ายเดียว แต่เป็นความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันอย่างลึกซึ้ง พญานาคถูกมองเป็นผู้ประทานปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต เช่น น้ำและฝน ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นต่อการเกษตรกรรม ในทางกลับกัน มนุษย์ก็แสดงความเคารพและจัดพิธีกรรมบวงสรวงถวายเครื่องบูชาแก่พญานาคเป็นประจำทุกปี เพื่อความเป็นสิริมงคล และขอพรให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ การแลกเปลี่ยนนี้สะท้อนให้เห็นถึงมุมมองของสังคมเกษตรกรรมที่เข้าใจและผูกพันกับพลังธรรมชาติ โดยมองว่าพลังนี้มีจิตวิญญาณและสามารถตอบสนองต่อการกระทำของมนุษย์ได้ ความเชื่อนี้ยังส่งผลต่อการปฏิบัติทางวัฒนธรรม เช่น ประเพณีบุญบั้งไฟในภาคอีสานที่มีการจุดบั้งไฟเพื่อบูชาพญาแถนและขอให้พญานาคประทานฝน การกระทำเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าตำนานและความเชื่อ
ความ